ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศ แปลงปล่อยของชาปัญญาฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ บ่แม่นมื้อนี้ สองมื้อก่อนนะครับชาปัญญาฟาร์มก็ ปล่อย งัวออกไปนะครับขายงัวออกไปนะครับ ชุดครอบครัวของแม่ปานนะครับแม่ปานแม่เป้ยนะครับมีกิยูมิ ปุ้มปุ้ยนะครับทั้งหมด5ตัวนะครับเพราะว่า เพิ่นแลนมาเบิ่งมาขอ ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ กะ สิว่าจังใดล่ะพี่น้อง มันสิใส่คำว่าเสียดายก็บ่ได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเพื่อขายนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เพิ่นมา ขอซื้อ แม่ลูก ก็จริงนะครับแต่ก็เฮาก็บ่อยากสิให้มันต้องทอดทิ้ง ครอบครัวที่เหลืออยู่ของแม่ปานนะครับก็เลยว่าคันสิเอาไปนำกันเบิดหาโตเลยนะครับเพิ่นก็บ่ฮินะครับเพิ่นก็ว่าจังซั่นก็ได้นะครับการยกหาโตครอบครัวของแม่ปานไปเลยนะครับราคาก็ ซ้ำสมเหตุสมผลนะครับสมเหตุสมผลในราคาปัจจุบันนะครับเฮาก็บ่ได้ขายว่าสิขายแพงอีหยังมากมายนะครับพี่น้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ครัวแม่ปานก็คือ จาก งัวตัวเดียวก็คือแม่ปานนั่นแหละครับพี่น้องครับก็ออกลูกก็แม่ปานให้ลูก4ตัว3ตัวนะครับก็คือ เป้ยนะครับ มิกินะครับยูมินะครับแล้วเป้ยก็ให้ลูกอีกตัวหนึ่งก็คือปุ่มปุ้ยนะครับ ก็ มันคืองัวลูกคอกนะครับพี่น้องครับมันคืองัวลูกคอกจากงัวตัวเดียวนะครับเฮาเลี้ยงด้วย หญ้านะครับให้หญ้านะครับย่ำขาดแคลนหญ้าก็เป็นเปลือกมันล้างหมักยีดนะครับต้นทุนในการเลี้ยงเฮาบ่สูงนะครับก็มีแต่หญ้ากับฟางแหละครับเอาว่าหลักๆเลยก็หญ้ากับฟาง ให้กินเปลือกมันล้างหมักยีดก็แค่ ปีที่แล้วก็2 เดือนปีนี้ก็3-4 เดือนประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับก็ต้นทุนในการเลี้ยงมันบ่สูงนะครับ สิขายราคา ต่ำ สิขายราคาสูงสิถูกสิแพงทั้งเบิดมันคือกำไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เฮาเลี้ยงงัวมันมีความผูกพันนะครับ คนส่วนใหญ่มันสิติดกับคำว่าเสียดายนะครับสิติดกับว่าเสียดายนะครับ หลายท่านหลายคนอาจสิเคยแล้วนะครับ ในช่วงที่ราคางัว มันสูงนะครับ แล้วเขามาให้ราคาสูงๆ แล้วพอบ่ขายผ่านไปราคาตกนะครับบัดสุดท้ายใส่แค่ได้แค่คำว่าเสียดายนะครับใครซะขายแต่มื้อนั้นซะนะครับ แต่ชาปัญญาฟาร์มก็บ่ได้คิดแบบนั้นนะครับ พี่น้องครับ กะเพิ่นซื้อไปเลี้ยงนะครับ ในส่วนของเป้าประสงค์คู่ที่เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงกะเพิ่นเอาไปเลี้ยง เป้าประสงค์ของคู่ที่เพิ่นอาจสิบ่ได้เอาไปเลี้ยง เพิ่นสิเอาไปทำกำไรต่อก็เป็นเรื่องของเพิ่นนะครับ เพราะว่าเฮาได้ กำไรณจุด ของเฮาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นงัวลูกคอกนะครับงัวลูกคอกมันก็เป็นกำไรโดยธรรมชาติตั้งแต่มันเกิดเลยนะครับก็ตั้งแต่เกิดก็คือเป็นกำไรแล้วนะครับ พี่น้อง แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เราขายวัวออกนะครับ มันก็สิได้เป็นเงินมาหมุนใช้ในฟาร์มเฮานำนะครับบ่ว่าสิเป็นค่า ผสมค่าฉีดวัคซีนนะครับรวมถึงก็สิกลับมาเป็นค่า ได้คืนค่าฟางได้คืนค่าเปลือกมันล้างมายีดที่เฮาเคยลงทุนไปนำนะครับ พี่น้องครับรวมถึงปีนี้ก็ทั้งแม่ตาดำนะครับ ที่เฮาขายไปนะครับ ก็ถือว่า ก็เป็น ค่าแรงรายปีของเฮาซะเนาะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขายแล้วก็ สิพอได้ไปเป็นค่าเทอมให้ลูกกำลังเปิดเทอมอีกต่างหากนำนะครับ พี่น้องก็นี่แหละครับพี่น้องครับเลี้ยงงัว ลูกคอกมันก็ดีแบบนี้นะครับ พี่น้องเพราะว่ามันเลี้ยงมาเฮาเลี้ยงมาแต่โดนแล้วนะครับพอเลี้ยงมาแต่โดนแล้วงัวเทิงเบิดของเฮามันก็บ่ได้เป็นงัวที่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปลงทุน ซื้อแม่งัวนะครับ มันเป็นงัวลูกคอก ขายเท่าใดก็คือเป็นกำไรเบิดแล้วนะครับ แต่แห่ง มันลงทุนแน่ก็สิแต่แม่นอนอยู่เนี่ยครับพี่น้องครับแม่ จูดี้นะครับจูดี้ที่นอนอยู่ตัวนี้เฮาก็เป็นเลือดร้อยที่ซื้อเข้านะครับและก็ รวมถึงที่เฮาต้องยกออกทั้งหาตัวเลย ก็เพราะว่าแปลงปล่อยของเฮานะครับ มันสิเพียงพอกับงัว10 ตัว11 ตัว12 ตัวประมาณนี้นะครับ แต่แห่งงัวเฮามัน15 ตัวแปลงปล่อยมันบ่พอแก่งัวนะครับพอมันบ่พอแก่งัวมันก็ยากเลยครับ มันยากทั้งงัว แทะเล็มบ่อิ่มใน ระหว่างวันนะครับ มันงัวก็สิบ่อิ่มนะครับแล้วคนเฮาผู้หาให้กินก็จำเป็นต้องหาหญ้าให้เพิ่มหลายขึ้นหลายขึ้นในแต่ละมื้อนะครับ มันก็สิมาหนักเฮานะครับ แต่พอแปลงปล่อยมันพอนะครับงัวแทะเล็มในแต่ละมื้อมันอิ่มของมันอยู่แล้วนะครับเฮาก็ตัดหญ้ามาเสริมมาเพิ่มให้งัวได้กินอิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ให้งัวได้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น มันก็ ลดปริมาณแต่เพิ่มคุณภาพนะครับงัวส่วนที่เหลือยังพวกแม่คือลือก็สิได้กินอิ่มขึ้นหลายนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเข้ายกชุด แม่ปานออกก็คือลูกผสมนะครับก็คือชุดลูกผสมออกนะครับที่เหลือก็ เหลือลูกผสมอยู่1 2 3ตัวนะครับเหลือ10ตัวเหลือลูกผสมอยู่3ตัวนะครับนอกนั้นก็คือเลือดร้อยทั้งเบิดนะครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นณตอนนี้ก็ยังไม่อยากขายอีกนะครับพี่น้องแต่คันพี่น้องสีมาขอแบ่งปันกะมาโลดครับผมก็เลี้ยงงัวกะเพื่อขายแหละครับเลี้ยงงัวกะ ฮักทุกตัวนะครับผูกพันทุกตัว แต่กะ ขายทุกตัวคือกันนะครับพี่น้องยังแม่คือลือกะ ท้องตอนนี้ท้องอยู่ประมาณ4 เดือนนะครับท้องช็อกโกแลตแยกเพศนะครับเฮาผสมช็อกโกแลตไว้นะครับแล้วก็ แต่แม่คือลืออายุ13 ปีพี่น้องแม่คือลืออายุ13 ปีแต่คันผู้ใดอยากได้ผมก็อยากขายอยู่นะครับเพราะว่า ผู้ เอาไปเลี้ยงต่อก็สิได้ลูกนำแม่คือลือนะครับขายก็สิบ่แพงนะครับคันแม่คือลือผมขายณปัจจุบันก็เอาราคาขายเลยนะครับผมขาย 90,000 ครับพี่น้องครับขาย 90,000 90,000 ย้อน เอาว่าเฉพาะ เนื้อหนัง เฉพาะคันมันออกลูกแล้วเนี่ย ให้ลูกกินนมแล้วขายแต่เนื้อแต่หนังก็สิได้อยู่กลมๆอยู่ 55,000 ถึง 60,000 นะครับแม่คือลือมันมี750 ถึง 800 โลแน่นอนนะครับพี่น้องครับคันเพราะว่าผมบ่อยากสิ ขาย งัว เป็นเนื้อในห่วงวาระสุดท้ายนะครับคันพี่น้องมาซื้อไปต่อผมได้ลูกน้ำมันแล้วก็ขายเป็นเนื้อต่อได้ก็ผมก็สิสบายใจในส่วนของผมนะครับเพราะว่าผมได้ส่งต่อไปแล้วนะครับผมบ่ได้ไปส่ง แม่คือไปเขียงในวาระสุดท้ายนะครับแต่คันสิว่าย้อนว่า ผูกพันแล้วเฮาบ่ขายไปเขียง ในห่วงที่มันสุดลูกแล้ว มันก็ว่าบ่ได้นะครับพี่น้องเฮาก็บ่ได้มีทรัพย์สินบ่ได้มีเงินทองบ่ได้เป็นเศรษฐีพอสิ แม่คือตายแล้วสิสตาร์ฟไว้นะครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็เลี้ยงวัวเพื่อเป็นเงินเก็บเงินออมนะครับเฮาก็บ่ได้คาดหวังว่าสิร่ำรวย นำงัวนะครับแต่ก็พอได้มันก็พอมีแรงใจนั่นแหละครับพี่น้องครับครับพี่น้อง ก็อยากสิ มา เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับบางคนถ้าที่เป็น FC ชาปัญญาฟาร์มอยู่แล้วนะครับพอติดตามแล้วว่าที่นี่ก็สิเห็นว่าเอ้ยงัวคือน้อยลงนะครับขายออกแต่บ่เหิงคือบ่บอกพี่น้องแน่นะครับก็ลืมเว้าครับพี่น้องก็มันดีอย่างหนึ่งนะครับคือเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิขายแต่เพิ่นแล่นมาหาเฮานะครับมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เพิ่นอยากได้นะครับเพิ่นอยากได้เฮาบ่อยากขาย เฮาก็พอฮ้องราคาได้ในความสมเหตุสมผลณยุคปัจจุบันนะครับแต่คันมันเป็นช่วงจวนโตเฮาอยากสิขายนะครับมันอาจสิบ่ได้ราคานะครับเพราะว่า ผู้ใดก็ตามแต่นะครับเขารู้ว่าเฮาอยากขายเขาก็สิ ลดได้บ่นะครับลดลงอีกได้บ่นะครับนั่นแหละครับพี่น้องแล้วครับผมก็มีประสบการณ์ก็เห็น คอกหนึ่งอยู่ทางบ้านผมนี่ครับ คือเพิ่นเลี้ยงงัวก็มีแต่ F2 F3 เลยนะครับพี่น้อง แล้วคราวเนี่ยพอ เพิ่นเลี้ยงสองคน ตายายนะครับลุงกับป้าซะนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็อายุ50 40 60ประมาณนี้นะครับสองคนตายายเพิ่นละไปครับ แล้วบัดทีเนี้ยพ่อ เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นป่วยนะครับ เข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนพี่น้อง งัวจากเคยF2 F3 อ้วนๆนะครับ แล้วเฒ่าแม่อยู่ผู้เดียวนะครับ เกียร์บ่ไหวก็ให้กินฟางให้กินห้ำให้กินฟางให้กินห้ำนะครับงัวจากอ้วนๆก็เลยกลายเป็นจ่อยนะครับ บัดพ่อจ่อยแล้วๆนะครับ สุดท้ายแล้ว ผู้อยู่ผู้เดียวเนี่ยเลี้ยงบ่ไหวนะครับพอเลี้ยงบ่ไหวก็จำเป็นต้องขายนะครับพอจำเป็นต้องขายแล้วจากงัวอ้วนมาเป็นงัวจ่อยจำเป็นต้องขายงัว7-8ตัวนะครับก็ผู้อยากได้ก็ไปหุ่มเอานะครับหุ่มเอาจากว่างัวตัวละสิตัวราคา25,000 30,000นะครับก็มาเหลือแค่ตัวละ11,000 12,000นะครับ ก็นั่นแหละครับพี่น้องครับมันก็เป็นข้อคิดเป็นประสบการณ์นะครับ เอาว่าก็บ่แน่นะครับบ่แน่หาอยู่ดีๆ ผมตุยนะครับ ผมช็อกตุยไปเลยย้อนว่า เฮ็ดเวียกหลายนะครับ กะงัวที่เหลือ ภรรยาผมก็สิเลี้ยงผู้เดียวบ่ไหวแล้วบัดทีนี้พออยากขายก็สิ มันก็สิบ่เป็นราคานะครับ เอาว่า ถ้าผมตุยผมก็สิบ่ได้ใช้เงินงัวนำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขายไปผมก็ยังสิได้ใช้เงินงัวนำนะครับ พี่น้องครับครับพี่น้องก็มีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผู้ใดอยากได้แม่คือลือผมขาย บ่ให้ต่อแล้วนะครับ ผมขาย90,000นะครับ90,000ย้อนเนื้อหนังมันก็55,000 60,000แล้วนะครับ พี่น้องแล้วก็ยังมีลูกในท้องนะครับ ก็เป็นละมันเป็นเลือดร้อยนะครับ เป็นเลือดร้อยสายวินเชสเตอร์นะครับคันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อได้นะครับ แต่คันสิว่าแพง ผมก็ว่ามันแพงแหละครับคันสิว่าแพงก็ว่ามันแพงนะครับงวด13 ปีนะครับ แต่ ก็ต้อง มองใน มุมที่มันเป็นแม่พันธุ์แล้วก็มีลูกในท้องนะครับ แล้วเนื้อหนังมันก็55,000 60,000นะครับ มันก็ คันว่า ผมก็ว่ามันพอได้นั่นแหละครับ ผมก็ว่ามันพอได้มันบ่พอได้อยู่อย่างเดียวคือ มันเป็นแม่วัวอายุ 13 ปีแค่นั้นแหละครับ พี่น้องครับพี่น้อง มีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ครับพี่น้องการขายงัวก็เพื่อเป็นก็ได้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในคอกเขานำนะครับก็เป็นหิ้วใจเขาได้นำนะครับ พี่น้องครับ และก็ เราก็ได้ส่งต่อนะครับ แก่ผู้เลี้ยงนะครับบ่ได้ส่งต่อเป็นเนื้อเฮาก็มีความสุขนะครับก็ส่วนใหญ่ก็สิติดคำว่าเสียดายนะครับก็บ่จำเป็นต้องเสียดายนะครับพี่น้องครับฮอดยามราคามันตกมันบ่ได้ราคาเขาบ่มาซื้อให้มันสิเสียดายหลายกว่าซ้ำนะครับพี่น้องครับมีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับใครอยากได้แม่คือลือมาดูตัวจริงนะครับพี่น้องครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม